เมื่อคืนแม่ก็ทำกับข้าวไปกินที่ทำงานนะคะ หมูสามชั้นที่แม่ซื้อมาจากแมคโครวันนั้น แม่ก็จะเอามาต้มนะคะ ก่อนแม่ต้มแม่ก็ใส่เกลือใส่น้ำมัน ก็ใส่น้ำส้มสายชูไปด้วย พอน้ำเริ่มเดือด แม่ก็ใส่หมูลงไปเลยค่ะ หมู2ชิ้นเยอะมาก ซื้อมาแล้วก็เลยทำไปทีเดียวเลยนะคะ จะได้เอาไว้กินหลายๆวันนะคะ แม่ก็ต้มหมูทิ้งไว้ ต้มไปเรื่อยๆจนน้ำมันเดือดนะคะ พอมีฟอง แม่ก็ช้อนฟองออกด้วย ตอนแรกจะต้มชิ้นหนึ่งคิดไปคิดมาต้ม2เลยละกัน สุดท้ายคือเยอะมาก อันนี้เครื่องที่จะตำน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มของแม่ก็มีพริกมีมะนาว มีกระเทียม แล้วก็มีรากผักชีตำละเอียด เอาที่แม่พอใจแล้วแม่ก็ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ น้ำตาลที่แม่ใส่เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะ หวานมาก แม่ก็ตำไปเรื่อยๆค่ะ และแม่ก็ปรุงรสไป ใส่มะนาวนะคะ มะนาวนี่ใส่เกือบ10ลูกเลยเยอะมาก เพราะว่าแม่ตำพริกเยอะมากนะคะ หมูมันเยอะก็เลยต้องทำน้ำจิ้มเยอะ ก็ใส่น้ำปลาลงไปค่ะ แม่ก็ตำต่อไปเลยค่ะ แล้วก็ชิมน้ำจิ้มดู ยังไม่เปรี้ยวแม่ก็เติมมะนาว จะได้เห็นแม่ทำก็อยากมาทำด้วยนะคะ แม่ก็ให้ตำส่วนแม่ก็บีบมะนาวลงไป คือบีบเยอะมาก เพราะว่าชิมแล้วไม่อยากกินเปรี้ยวๆนะคะ เปรี้ยวๆเผ็ดๆ ออกหวานๆเค็มๆนิดนึงนะคะ พอเห็นแม่บีบมะนาวก็อยากจะทำด้วยอีกแล้วค่ะ ก็มาช่วยบีบมะนาว โอ้โห รสชาติเค็มแน่ๆ สองมือทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะคะ อ่ะ บีบเข้าไปค่ะ แม่บอกระวังจะแสบตาไม่กลัวเลย แม่เติมน้ำปลาไปเพิ่มไปนิดหน่อย จะได้ก็ไม่ให้แม่ชิม โอเค รสชาติใช้ได้แล้วนะคะ แม่ก็แวะมาดูหมูสุกแล้ว แม่เอาผักชีมาใส่น้ำจิ้มค่ะ ใส่หอมๆนะคะ แล้วหมูแม่ก็คีบมาแล้ว เราจะเอามาหั่นแล้วนะคะ หมูดู คนนี้อยากหั่นด้วยอีกแล้ว วันนี้อยากทำด้วยไปซะทุกอย่างเลย น้ำจิ้มแม่เสร็จแล้วแม่ก็ตักมาใส่กล่องเลยค่ะ น้ำจิ้มเยอะมาก หมูก็เยอะเหมือนกัน แม่ก็เลยตักมาใส่2กล่อง ส่วนหมูแม่ก็หั่นเสร็จแล้วนะคะ ได้2กล่องเหมือนกัน ได้เป็น2ชุดเลยค่ะ ทำกับข้าวเสร็จเด็กคนนี้ก็มาเพิ่มพลังอีกแล้วค่ะ ดื่มนมไปก่อน ก่อนนอนนะคะ พอเช้ามาแม่ก็แวะมาซื้อกล้วยก่อน เวลาซื้อกล้วยตอนเช้านะคะ จะเป็นกล้วยใหม่ๆ สดแล้วก็สวยมาก แม่ซื้อกล้วยมา2ลูกค่ะ แล้วก็มาเจอผลไม้อีก เงาะกับลองกองก็เลยซื้อเงาะ เพราะว่าเจไดชอบกินนะคะ แล้วก็เดินทางมาโรงเรียนค่ะ วันนี้มาถึงเช้ามาก มีที่จอดรถแม่ก็เลยจอดเพราะว่าเจไดจะซื้อดินสอกับกรรไกรนะคะ พอมาถึงก็เจไดก็เข้ามาหาซื้อกรรไกรนะคะ กรรไกรอันเล็กๆ ไม่รู้หายไปไหนอีกข้างนึง เหลือข้างเดียว ไม่ใช่สิเรียกว่าเหลือชิ้นเดียวนะคะ กรรไกรมันมี2ส่วน แล้วก็จะมาซื้อดินสอ ดินสอก็หมดอีก แล้วก็อยากเข้าห้องน้ำ อ๋อ
มันแยกกันครับแม่กรรไกรมันแยกกันครับ
เขาเรียกว่ามันแยกกันนะครับ นี่เจไดก็ขึ้นไปห้องแล้วไม่ยอมให้แม่ไปส่งด้วย บอกว่าให้แม่อยู่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวขึ้นไปเอง พอแม่มาถึงออฟฟิศนะคะ วันนี้แม่ก็มาซื้อขนมปังอีกแล้วค่ะ เมนูเช้าคิดอะไรไม่ออกก็ขนมปังไว้ก่อน แล้วก็มาซื้อแฮมด้วยนะคะ เพราะว่าพี่ที่หมู่บ้านให้น้ำราดขนมปังมา เป็นน้ำราดขนมปังโบราณ แม่ก็เลยมาซื้อหมูหยองด้วย อาหารเช้านี้ของแม่นะคะ นี่ แล้วก็แวะมาดูขนมปังสักหน่อย โอ้โห 2 ชิ้น 99 มันน่าซื้อมาก แต่แม่ซื้อขนมปังมาแล้ว ก็เลยมาทำขนมปังกินดีกว่า วัตถุดิบวันนี้เยอะมากเลยนะคะ เช้านี้แม่ก็หมดไปเกือบ 200 เลย คนเดียวนะ ไม่ใช่ของลูก ของลูกไป 100 แล้ว ของแม่ไปอีกเกือบ 200 แม่ก็เอาครีมนะคะ มาทาขนมปัง แล้วก็ใส่แฮมลงไป ใส่แฮมเสร็จแล้ว แม่ก็ใส่หมูนะคะ นี่เขาเรียกว่าหมูอะไรนะ หมูหยอง โอเค นี่ เต็มแผ่นเลย มื้อเช้าของแม่นะคะ ง่ายๆ 2 นาทีเสร็จเหมือนเดิม จริงๆ แล้วก็นึกถึงไอ้นี่เหมือนกันนะคะ ถั่ว คิดถึงเนยถั่วอีกแล้วค่ะ เนยถั่วแม่ก็หมดแล้วนะคะ สงสัยต้องซื้อใหม่แล้ว ส่วนเมนูเที่ยงของแม่นะคะ ที่เจไดช่วยทำนี่แหละค่ะ หมูสามชั้น กินกับน้ำจิ้มนะคะ แล้วก็ห่อผักไปด้วย นี่ อ่ะ ใส่ผักไปแล้ว เติมน้ำจิ้ม อื้อหือ ก็อร่อยอยู่นะ วันนี้กินแบบคีโตไปเลยนะคะ แต้วแนวแนว ถึงเวลากลับบ้านแล้ว วันนี้รถไม่ติดเลย สงสัยโรงเรียนหยุดกันเยอะแล้วนะคะ ปิดเทอมแล้ว ขนาดเข้ามาในซอยโรงเรียนยังดูเงียบเลย นี่ก็ 5 โมงนิดๆ นะคะ ก็มาถึงแล้ว เจไดก็ยืนรอเหมือนเดิม เปิดประตูเข้ามาแล้ว เหมือนเดิมค่ะ เข้ามาเนี่ยต้องยิ้มให้แม่ก่อนเลย เพราะว่าหิว กินเงาะ อื้อหือ ฟินเหลือเกิน ไปจ้า กลับบ้านกันครับ